วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
This
เป็นไงบ้างวันนี้มาโชว์ที่ Free Fire Award
วันนี้สนุกมากเลยค่ะพี่
ใช่
จริง ๆ เราอ่ะมาจากงานตอนเช้าใช่ไหมแล้วเราก็รีบมาที่นี่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบพกพลังมาเต็มที่มาก เพราะว่าก่อนออกจากอะไรนะ
อืม
หลังเวทีอ่ะเราได้ยินเสียงทุกคนกรี๊ดให้เราแล้วรู้สึกว่าแบบใจมันฟู มันมีพลังงาน ซ่อนอยู่ในใจ
ตอนอยู่ด้วย
อ่าเป็นไงบ้างฝั่งว่าคาราเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนที่พี่ฟ้าพูดเมื่อกี้เลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาที่งาน Free Boy Awards เป็นปีที่สองค่ะ
อ่าอ่าพูดถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงของพวกคุณทุกคน มันยังไงซิเริ่มจากเชียร์กับสองแดง
ว้าย
เอ้
ไม่ก็คราวก่อน
ย
เขา
ที่ถามไปไง
ทำตอนไหนอะ
ที่ถามว่าเลขอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เนี่ย
พี่เชื่อหนูหรือยังล่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันเชื่อแล้วแหละมันไวจริงยังไงสองแดงเอาก่อนสิ
คือผมนี้หนูแบบเป็นคนส่ง reference ให้ทางค่ายเองเลย
อ่
ว่าอยากทำ
เลือกเองเลย
า
เฉย
อยากทำเฉยๆไม่มีอะไรเลยอะค่ะก็คือแบบ
ใช่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
แค่รู้สึกในมูที่รู้สึกอยากเปลี่ยนสีผมแบบว่าเป็นคนใหม่
อ่า
ใหม่ได้ตลอด
ใช่อะไรใหม่ๆเพลงใหม่
แล้วแล้วสาวผมครับเขาน้ำเงินล่ะคะยังไง
อ่า
ในส่วนของหนูนั้น ไม่ได้ส่ง reference ให้ค่ายค่ะ ค่ายเป็นคนส่งมาให้ ก็เลยเป็นแบบนี้
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ เพราะว่าหนูก็
อ่า
ผมดำผมธรรมชาติทุกค่ะ
ๆไม่รอบนี้ก็แค่แบบทำเล่นทำทำเล่น
ทำเออเบื่อเบื่อ
ๆแก้เบื่ออยากลองอะไร
เบื่อ
ใช
ใหม่ๆอ่ะ
่
ถามกันได้หน่อยชอบไหมที่ไฟฟ้าผมสี
ชอบผมสีไหนก็ชอบ
ไอ
ๆเอ้ย
อะไรเนี่ยงงไปหมดแล
้
หวานเกิ
อ้
ว
ก็คนมันชงมา
ืม
อย่างนี้แปลว่ามันเร็วๆนี้ของจริง
ก็ไม
ทำเล่นๆทำเอง
่รู้
ว่างๆเฉยๆค่ะ
พูดได้มากแค่ไหนแต่ว่า คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่นานเกินรอ
ใช
อืม
ก็แบบ
่
feel ว่าทุกคนแบบนอนหลับนิดนึงตื่นขึ้นมาแล้วก็อุ๊ย
ตื่น
มีอะไรใหม่
อืม
เออถามคนที่ไม่ค่อยหลุด spoil ดีกว่าอะตอมยังไงดี
ว้าย
โหยคนเนี้ย
แรกๆหนู
ถ่ายหรือยัง
ดู
โอ้
พี่ดู
ถามตรงมาก
อย่าถามหนูเยอะเลย หนูอยากให้ทุกคนรอติดตาม
ผมเหมือนเริ่มเฟดแล้ว
จริงก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ผมเฟดแล้วเนี่ย
รอบนี้มันยังไงมันสับสับขนาดไหน
หุยหนูบอกเลย ตั้ง
เอา feel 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 feel
feel feel ตั้งแต่เกิดมา
พูดเลยว่า
อันนี้คือที่สุด
ๆ อะไรที่สุดอะไรที่สุด
สับ ความสับความแบบ
โชโชะเหรอ
อย่างนี้บอก spoil เท่านี้แหละเดี๋ยวเพื่อนด่า
แบบ อืม
ความแบบโชว์
<laughs> ความฉับฉับอะค่ะ
แล้วแล้วเพลงมันไปใน mood and tone ไหนรอบนี้มันแบบสวยเลิศชอบหรือว่าสวยเศร้าหรือว่าสวยแซ่บ
หุย
มันต้องสวยอยู่แล้ว
มันสวยอยู่แล้วแต่สวย way ไหน
อ่า
สวยแบบสวยแบบ สับละกัน
แต่รอบนี้ต่างไปจากทุกรอบปะ
รอบนี้ต่าง
ต่าง
ต่าง
ต่างเลย
ต่างมาก
มากๆต่างมากๆเลยค่ะ
เหมือนทุกคนเปลี่ยนลุคไปเลย
บอกเลยว่าแบบ
ทุกอย่างต่าง
โอ้โห อึ้งอ่ะ พูดพูดเลยว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
อืม
จริง
แล้วพวกพี่จะเต้นตามกันได้ไหม
ได้
ได้
ถ้าอยากมีได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แน่นอน
เต้นได้
มีสัก มี spoil สักท่าไหมตาตอมสักท่าหนึ่ง
เนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหมคะ
เออเกือบแล้ว
อันเนี้ยไม่มีใน
นี่
อ่
ท่าด้วย
เอ
า
นี่
อ
อันนี้ได้อันนี้ได้
ปัดไหล่
เอ
เฉยๆ
อ
ยังไงดีทารา
อะไรเกาะ
ค่ะ
รอบนี้เรามีส่วนร่วมอะไรในเพลงอีกเปล่า
อ่ะ
อ่า
ไม่มีหรอก
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่ เดี๋ยวต้องรอติด่ตาม
ไม มันมีพิรุธออกมาทางแววตานะมัน
แต่ว่าอยากให้รอดูค่ะเป็นอะไรใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนไม่กล้าเคเวอร์
ยังไงเธอจะโหนสลิงร้องเพลงหรอสัญญา
อุ๊ย น่าสนใจ
ไม่รู้
เฮ้ยหรือว่าใช่นะ
ไม่รู้ก็ก็ต้องรอดูค่ะ
ทารารอบนี้แต่งคอนแลบอีกเปล่า
ค่ะ ไม่
สัก spoil ที่สักหนึ่งเดียว spoil สักนิดนิดเดียว
อ่า
มิชลิน
มิชลิน
หิวอ่ะดิ
มิชลิน
มิชลินเหรอ
มิชลินเลยคือแบบเพลงนี้
มิชลิน
อ่ะ
ดีแบบต้องได้ห้าดาวอะไรอย่างงี้
มิชลิน เ
อ่
สามดาวสามดาว
ออ
า
ใช่
ถูกถูก
สามดาว
ถูก
ถูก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 
จริง
เออมิชลินห้าดาวมันคือมิชลินหนึ่งดาวปะ
มันมีสามป่ะคะ
สามไหม
แต่เราเป็น
ถ้าห้าดาวเราจะเอาไก่ย่างเหรอ
อ่าโอเค
อ๋อหนูจะเป็นจับกัน หนูจะจับกัน
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะแล้วยังไงเดี๋ยววันนี้มาพร้อมกับแบบว่า เรา spoil สักคนละหนึ่งประโยคละกันเดี๋ยวปล่อยไปแล้วเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย spoil เยอะ
พี
อีกแล้วเหรอ
มาก
่
มาวันนี้มาคาดคั้นอย่างเดียวเลย จะเอาให้ได้เลย
คนคนละหนึ่งประโยคก็ห้าเลยนะ เยอะอะ
หนึ่งประโยคเหรอเออ
อ่ะงั้นเมื่อกี้เมื่อกี้หนูไปแล้วมิชลิน
อ่ามิชลิน
อ่
เออ
โอเค
เอาตัวรอดอย่างรวดเร็ว
า รอดแล้วหนึ่ง
เออโหเพลงแล้วนึง
อ่า อ่า
อ่า
อย่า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 อันนี้กันไปนะอย่า spoil กันไปนะ
คัต
อ่
เอ
อ่า
อ่
า
อ
า
พูดกับสั่งตัดไงสั่งคัด
คัตคัตแบบ
พี่ปายล่ะ
อันตรายค่ะ
อ่า
เออ อะตอมหลังสุดเลยพี่ว่าเที่ยงได้เลยอ่ะ
เอ้ย
พี่เชียร์มาเร็ว
กลัวกลัวกลัว
เอ้ยช่วยด้วย
พี่เชียร์มาก่อนเร็วอย่าพึ่งอะตอมอย่าพึ่ง
อ่าของหนูเป็นอันนี้แล้วกันค่าได้ค่ะ
เออ
อ่า
จบท้ายด้วยอะตอมร้องมาเลยหนึ่งประโยค
ชิตอม โอ้โหร้องเลย
อ๋อหนึ่งประโยคเลยเหรอคะเดี๋ยวหนูเปิดเพลงเลยอย่างเงี้ย
อ่ายังไง
เอา ไอมอะ
เนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
รู้ทุกไป
โอ้โห
เรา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 ต้องรอติดตามที่ไหนนะ
อาม่า
มองวนกันหมดแล้ว
เราต้องรอติดตามที่ไหนนะ
ต้องฟังฟังช่องห้าก่อนฟังช่องห้าเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าไลฟ์ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่
ที่ YouTube อะไรนะ
YouTube G N S underscore official ค่ะ
หรือถ้ามีข่าวสารหรือ spoil อะไรก็ติดตามได้ที่ VIIS Official ทุกแพลตฟอร์มนะคะ
ทุกแพลตฟอร์ม
อ่ะแล้วช่วงนี้จะมีแบบ
ค่ะ
vlog work อะไรมาคู่ไหม
อุ๊ยก็มีนะ
อุ้ย ช่วงนี้ก็มี VIIS Calling On อยู่ของแต่ละคนค่ะในแต่ละอาทิตย์
ใช่ กำลังปล่อยเรื่อยๆ
ใช
อาทิตย์ละห่นึ่งคนค่ะ
อ่ะอย่างที่ที่ผ่านมาก็ของคุณใช่ไหม
เป็นของ
ไม่ของเชียร์
เชียร์
เชียร์ด้วยเออของคุณชอนนี้
โหพี่น้อยใจแย่เลย
เออแล้วต่อไป จะเป็นใคร
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็เหลือทารากับพี่ปายก็ต้องรอดูค่ะ
ใช่
ติดตามได้ที่ YouTube with Official
Riz Official หรือ G N E S
underscore official
ใช่ค่ะ
โอเค
วันนี้มึนเวอร์
ได้จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตร้องละ
โอ
มัน spoil เยอะมาก
้ หนู spoil กันเยอะมากเลย
spoil เยอะเกิน